สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอเนจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะและนะคะใครอยาก add ไลน์ดูดวงเหลือเวลาอีกแค่2วันเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะถึงวันที่13พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะมาค่ะเช้านี้บางคนก็ยังเป็นอยู่วันหยุด long weekend อยู่ใช่ไหมคะและบางท่านก็ไปทำงานเช้านี้ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะทุกคนค่ะมาค่ะว่าแสงสว่างใดนะคะที่คุณจะได้รับหลังจากดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีมิถุนมีการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะเพราะ1ปีมี1ครั้งแล้วเป็นดาวศุภเคราะห์นั่นเองนะคะถ้าใครจะทำบุญในวันที่13นะคะวันอังคารเดือน5 13อังคารเดือน5นั่นเองนะคะทุกคนเป็นวันที่เป็นวันแรงวันดีนั่นเองถ้าใครจะทำบุญก็ลงท้ายด้วย5และลงท้ายด้วยเลข19เพราะนะคะกำลังของวันพฤหัสก็คือเลข19วันพฤหัสก็คือเลข5นั่นเองนะคะทุกคนและเดี๋ยวเราจะบอกทริคดีๆว่าทำยังไงไหว้พฤหัสยังไงให้ปังไหว้พฤหัสยังไงให้เด่นนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะแสงสว่างนะคะจากดาวพฤหัสส่องถึงคุณแล้วและแสงสว่างนี้จะนำพาให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้พบกับสิ่งใดแน่นอนจะต้องเป็นเรื่องใหม่ๆแน่นอนค่ะทุกคนค่ะมาค่ะนี่คือนะคะดวงของคุณเมื่อนะคะดาวพฤหัสมีการเปลี่ยนนะคะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนมิถุนก็คือธาตุลมนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเองค่ะและในตอนนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะนะคะมาเลยค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสำหรับคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูนี่คือแสงสว่างที่ดาวพฤหัสส่องถึงคุณณในเวลานี้มาบอกคุณว่าได้เตรียมรับโอกาสใดคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุคุณเตรียมรับคุณรู้ไหมคะเนี่ยคุณไปดูคลิปของเมื่อเช้านะคะตอนเช้าของเมื่อวานออกเบี้ยวแบบเดียวกันเดะเลยออกแบบเดียวกันเดะเลยค่ะทุกคน10แล้วก็5นะคะแต่ออกคนละแบบเท่านั้นอันนี้จะวางแบบตรงระดับภพตนุอะค่ะแต่อันนี้วางการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จากนะคะความไม่มีคุณจะถูกปิดประตู นะคะ ความขาดแคลนจะไม่มีจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยทุกนะคะ ทุกลัคนาราศีทุกคนที่เข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จากที่ความขาดแคลนคุณจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นมหาเศรษฐี เป็นคนที่มีเงิน มีเงินเหลือใช้ เหลือกิน เหลือเก็บ นั่นเองและที่สุด และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้ปลดล็อกหนี้ได้เปิดประตูแห่งด้านการเงินนี่ค่ะกุญแจอยู่ตรงนี้ และตอนนี้คุณกำลังจะก้าวออกไปจากความขาดแคลนนั่นเองนะคะ ความสุขในชีวิตของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว นี่คือแสงสว่างแห่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสคือดาวศุภเคราะห์นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ และในตอนนี้เวลานี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นอันดับแรกค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ เพราะ The Death The Death คืออะไรคะ คือผู้มาเปลี่ยนวิญญาณเลข 13 นั่นเอง ผู้กุมดวงชะตา นี่คือสื่อจากผู้กุมดวงชะตา ดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณอยู่ตกอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก อะไรก็ตาม นี่คือทูตแห่งดวงวิญญาณ ผู้กุมชะตาของคุณมาบอกโดยตรงนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา เพราะดาวพฤหัสมาอยู่กับคุณ1ปีนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีอะไรก็ตามแต่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ balance ตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ให้คุณทำพลังงาน ให้คุณทำพลังงาน balance ชีวิตตัวเองให้ดีๆ แสงสว่างกำลังเข้ามาหาคุณแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ดาวพฤหัสมาส่งนำพาให้คุณช่วงเวลาจังหวะที่คุณเจอสภาพปัญหา ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามแต่ คุณได้เรียนรู้ คุณได้ balance ชีวิต เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ นับจากนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนะคะ หลังจากดาวพฤหัสย้ายนะคะ แล้วที่สำคัญเวลาดาวพฤหัสย้ายจะย้ายเวลา 19.19 นั่นเองนะคะ ถ้าคุณจะไหว้ดาวพฤหัส คุณจะต้องมีนะคะ ปางพระประธานด้วยนะคะ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกผลไม้นะคะ เป็นสีเหลือง 5 อย่าง แล้วก็ดอกดาวเรือง แล้วก็นะคะ เทียนเล่มสีเหลือง 2 เล่มนั่นเอง แล้วก็ธูป5 ดอกนั่นเองนะคะ เวลาไหว้ดาวพฤหัสไหว้ได้ตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึงเกือบ 5 ทุ่มค่ะ ของวันที่ 13 นั่นเองค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความดีเข้ามา เราเองก็ไหว้ทุกปีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณดาวพฤหัสดาวพฤหัสนำพาให้คุณได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ถูกปลดล็อกจากเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่คือ Ace of Wands ดวงจิตดวงวิญญาณที่ผูกคุณไว้นะคะ มา1ปีมา12ปีมากี่ปีก็แล้วแต่นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่ของคุณที่ตกอยู่ในภพภูมิที่ลำบากได้ถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนี่คือโอกาสใหม่ๆของคุณในด้านการงานคุณจะมีงานใหม่ๆเข้ามาโอกาสที่จะขยับขยายสาขาโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจเกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจากนี้ให้คุณเตรียมรับแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณจะมีคน มามอบความสุขให้กับคุณนี่คือ Knight of Cup ความสุขที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆจะมีผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามที่มีอายุ 25 คนขึ้นไปนะคะนำความสุขมามอบให้คุณจะนะคะมีคนมาแอบชอบคุณนะคะถ้าใครเป็นคนโสดแต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้วนะคะจะมีนะคะคนที่อายุ 25 ปีขึ้นไปมายื่นข้อเสนอดีๆที่ทำให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั่นเองค่ะนี่คือโปรเจกต์ใหม่ๆจะมีคนมามอบโปรเจกต์ใหม่ๆเขาอาจจะเป็นรุ่นน้องคุณอายุน้อยกว่าคุณนั่นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่เมื่อดาวพฤหัสเปลี่ยนผ่านเลื่อนเข้าสู่ราศีมิถุนมิถุนเป็นดาวที่เป็นมิถุนเป็นธาตุลมนั่นเองนะคะแล้วก็มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดาวพฤหัสมามอบความยุติธรรมให้กับคุณแล้วค่ะดาวพฤหัสมามอบความยุติธรรมให้กับคุณแล้วมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสนี้สำหรับดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์นั่นเองนะคะใครที่เคยอ่อมเคยยมเจออุปสรรคปัญหาหรือด้านคดีความต่างๆคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะชนะคดีความนั่นเองนะคะถ้ามีคดีความอยู่นะคะเราบอกเลยนะคะนี่คือคุณจะได้รับคุณจะมาทวงความยุติธรรมที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่าความยุติธรรมไม่มีอยู่จริงแต่เมื่อถึงเวลาคุณเข้าใจแล้วว่ามันคือจังหวะเวลาและเมื่อเวลาของคุณมาถึงเวลานั้นก็คือปี 2568 นี่แหละค่ะนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณจะได้รับจากดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่มิถุนและนะคะ ราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุม มาค่ะมาค่ะทุกคนคุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องราวนะคะเมื่อชะตาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนในทางที่ดีผู้กุมชะตาวิญญาณ The Death นะคะชีวิตใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีอะไรปี68เราบอกแล้วว่าถ้าคุณมีฐานบุญเยอะถ้าคุณติดตามเราเราจะบอกว่าให้คุณสร้างฐานบุญเยอะๆนะสวดมนต์ไหว้พระนะแล้วสิ่งดีๆพระจะคุ้มครองและคุณจะเป็นลูกรักเทวดามีลัคนาราศีหนึ่งโคตรเป็นลูกรักเทวดาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เราบอกเลยก็คือลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะคะต่อค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่นะคะทุกคนจะได้รับทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือนะคะแสงสว่างที่ดาวพฤหัสส่อง มาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนั่นเองเพราะดาวพฤหัสคือดาวศุภเคราะห์ไม่มีทางว่า ไม่ดีค่ะนะคะเพราะเป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณการเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งอะไรใหม่ๆคุณจะได้เห็นก็ช่วงนี้แหละค่ะนี่ค่ะคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณจะได้ลองทำแล้วคุณจะทำงานนี้ดีที่สุดต่อค่ะ ทุกคนการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้นคุณจะเป็นคนที่ balance ชีวิตตัวเองได้แล้วคุณก็จะไม่ยึดติดนี่คือโอกาสใหม่ๆหนทางใหม่ๆก้าวใหม่ในชีวิตคุณนะคะคุณจะไม่ยึดติดนะคะกับบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเขาจะบอกว่าคนนั้นเขาเล่ามาคนนี้เขาเล่ามาคุณจะไม่ยึดติดแบบนี้แล้วคุณจะเป็นคนที่คิดนอกกรอบและระวัง นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะเพราะมีดาวตีเทพย้าย3ดวงนั่นเองนะคะต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้โอกาสใหม่ๆเมื่อคุณไม่ยึดติดนะคะเมื่อคุณไม่ยึดติดคุณเข้าใจทุกเรื่องราวคุณเข้าใจ balance ชีวิตได้นะคะนี่คือแสงสว่างแห่งวันใหม่คุณมีคาถาเวทมนต์มาแต่เก่าก่อนสิ่งที่จะตามมาของคุณคือคุณนั่งสวดมนต์ภาวนานะคะสวดมนต์แล้วอุทิศแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่คุณทำมันคือเนื้อนาบุญส่งผลให้คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆแสงพลังแห่งชีวิตคุณโอกาสที่ดีการงานที่ดีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวไปสู่จุดใหม่ๆในชีวิตคุณที่คุณปรารถนาที่ผ่านมาเหมือนชีวิตคุณโดนดองไว้อยู่ในที่ลับๆเป็นที่ที่ไม่มีคนเห็นนี่ต่อไปนี้นะคะชื่อเสียงของคุณตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณจะโดดเด่นมากในปี68นั่นเองนะคะนี่คือแสงของพฤหัสมาส่องให้คุณได้รับโอกาสดีนั่นเองอย่าลืมนะคะคืนวันนะคะคืนวันอังคารวันที่13นะคะ 1:19 น.เตรียมนะคะ เตรียมมะม่วงก็ได้ค่ะ สีเหลือง มะม่วงน้ำดอกไม้ สีเหลือง5ลูก แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ1พวง แล้วก็เทียน2เล่ม เทียนนี้ต้องเป็นเทียนสีเหลืองนะคะ แล้วก็ธูป5ดอก แล้วก็สวดคาถาบท ดาวพฤหัสอะค่ะ สวดคาถาดาวพฤหัสนะคะ19จบ สวดบทสั้นก็ได้นะคะ ทุกคน สวดบทสั้นก็ได้ แล้วชะตาคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดี จากนั้นพอให้ธูปดับ คุณตั้งจิตอธิษฐานตอนจุดธูปตั้งแต่เริ่มจุดธูปเลย คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรแบบมั่นใจแบบแน่วแน่1ข้อ แล้วชีวิตคุณจะพลิกร้ายกลายเป็นดี เพราะพฤหัสคือปางสมาธินั่นเองค่ะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณโชคดีได้ดูคลิปนี้ นี่คือความสุขที่พลิกร้ายกลายเป็นดี ชีวิตคุณจะมีการพลิกผัน และความสุขจะเข้ามาหาคุณหน้าที่การงาน สิ่งที่คุณปรารถนาครอบครัวของคุณนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาอยากให้ครอบครัวคุณมีความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะมาถึงคุณแล้วค่ะนะคะ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่แสงของดาวพฤหัสส่องถึงคุณทุกคนทุกลัคนาราศีนั่นเองนะคะ ทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง เพื่อมาเปลี่ยนแปลงให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการเงินไม่ว่าลัคนาราศีไหนก็ตาม นะคะ ชีวิตคุณจะอู้ฟู่นะคะ แม้แต่ลัคนาราศีกรกฎที่ไปอยู่ในภพวินาศก็ตาม วินาศในครั้งนี้คือวินาศนำเงินนำทองเข้าสู่ตัวเอง คุณอย่าลืมนะคะ คนที่เกิดลัคนานะคะ เราไม่สปอยดีกว่า แม่หมอไม่สปอยเดี๋ยวไปดูกันที่ลัคนานะคะ ทุกคนไปดูกันที่ลัคนาและนี่ค่ะ ถ้าคุณต้องการเงิน เงินจะเข้ามาหาคุณ จะมีคนมา support คุณมาให้คุณมาสนับสนุนโครงการโปรเจกต์ให้คุณ ถ้าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้สอบได้บรรจุทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ6เหรียญ การเงินของคุณ คุณจะมีคนเอาเงินมาให้ เอาเงินมา support คุณในเรื่องธุรกิจการงานก็เหมือนกันนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ดาวพฤหัสมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ ชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานกว้างไกลนะคะ ผลงานของคุณจะโดดเด่น นับจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณรอมานานนะคะ ช่วงเวลาจังหวะชีวิต นะคะ 1 ปีที่ผ่านมาหรือ 2 ปีที่ผ่านมา บางคน 5 ปี 12 ปีที่ผ่านมา ยังมองหาตัวตนไม่ได้ แต่นับจากนี้คุณจะเห็นโอกาสของตัวเอง โอกาสในครั้งนี้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนที่เราบอกว่า อสุรินทบาทเห็นไหมคะพญายักษ์เขย่าเมือง พญาช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนั่นแหละค่ะ โอกาสใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆจะเกิดขึ้นในปี 68 แล้วคุณนับไปนะคะพ.ศ. 70 ชีวิตคุณโคตรรุ่งเป็นมหาเศรษฐีค่ะ เป็นมหาเศรษฐีค่ะเราบอกเลยนี่คือชื่อเสียงของคุณมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นชื่อเสียงการงานของคุณจะมีความโดดเด่นการงานก็โดดเด่นการเงินก็มานั่นเองนี่คืออะไรคะ66นะคะความก้าวหน้าในชีวิตคุณความโดดเด่นในชีวิตคุณความสุขในชีวิตคุณกำลังจะก้าวเข้ามาหาคุณค่ะ9นะคะ9 9 9 9 9คุณเห็นไหมคะนี่ค่ะนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณผู้กุมดวงชะตาของคุณกำลังจะมาปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นคุณเห็นภพตนุของคุณไหมคะนี่คือภพตนุของคุณนะคะนี่คือ9นะคะในเรื่องการงานและก็ในเรื่องชีวิตของคุณที่คุณเจอปัญหาที่หนักหน่วงมานะคะณช่วงเวลาที่ผ่านมาจริงไหมคะนอนไม่หลับทั้งเรื่องการงานเรื่องครอบครัวนับจากนี้ ชีวิตของคุณจะมีการแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนค่ะนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะนะคะสิ่งที่คุณเจอณช่วงเวลานี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นอีกค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะโอกาสใหม่ๆคุณจะได้รับอิสระคุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมนะคะคุณจะไม่โดนผูกติดแบบนี้อีกแล้วถ้าคนที่เป็นคนป่วยนะคะหรือว่ามีโรคประจำตัวคุณจะหายนะคะหรือคุณจะได้เจอหมอยาดีหมอดียาดีคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถ The Fool คุณจะได้รับอิสระคุณจะโดนปลดล็อกทุกเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่มิถุนโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณตั้งรับอย่างดีแต่ถ้าคุณ นะคะถ้าคุณไหว้ตามที่เราบอกหรือว่านะคะไปปล่อยสัตว์นะคะให้ครบ5ตัวแต่ที่จริงเราบอกเลยว่าดาวพฤหัสท่านยังไงก็ได้เพราะท่านเป็นดาวสุภเคราะห์ถ้าเรานะเราจัดเตรียมไหว้เลยค่ะเพื่อเสริมดวงเพื่อให้บารมีมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะเราถวายมะม่วง5ลูกเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ1พวงแล้วก็นะคะ เทียนเหลือง2เล่มแล้วก็อะไรคะ ธูป5ดอกนะคะไหว้ตอนกลางคืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนั่นเองแม่หมอแล้วไหว้ตรงไหนไหว้ข้างนอกค่ะนอกชายคาแต่ถ้าอยู่คอนโดใช่ไหมคะไหว้ในบ้านนะคะหันในห้องพระก็ได้นะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณการงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆของคุณความเจริญรุ่งเรืองจะก้าวเข้าสู่มาสู่ชีวิตคุณนะคะธุรกิจโลกออนไลน์คุณกำลังรอข่าวสารบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะแน่นอนค่ะคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะรออะไรก็ตามแต่ แต่ที่แน่ๆเป็นเรื่องการงานค่ะนะคะคุณจะได้รับข่าวสารโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะส่งมาถึงคุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะโอกาสใหม่ๆชื่อเสียงเงินทองฐานะคุณจะมีความมั่นคงคุณจะปลดหนี้ปลดสินค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจการงานของคุณนะคะธุรกิจการงานของคุณจะพุ่งทะยานเหมือนการพุ่งเหลาเหมือนนักกีฬาพุ่งเหลาเห็นไหมคะแบบนี้แหละค่ะนะคะจะกระโดดจะก้าวกระโดดจากอะไรคะจาก1ไม้เท้ากลายเป็นอะไรคะเป็น2ไม้เท้าแล้วก็เป็น6ไม้เท้าแล้วก็เป็นเด็กนะคะเด็ก ถือไม้เท้านั่นเองนะคะการงานของคุณจะโดดเด่นเมื่องานโดดเด่นการงานนี้เราบอกเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนรูปแบบจากที่คุณเคยทำแบบเดิมๆรูปแบบเดิมๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะรูปแบบนะคะการขายสินค้าของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ The Devil นะคะ The Devil มาเพื่อช่วยเหลือคุณนะคะสิ่งที่ไม่ดีจะหลุดลอยออกไปจากตัวคุณพลังงานหลายๆพลังงานลบๆกำลังจะหลุดลอยออกไปจากตัวคุณคุณเห็นไหมคะชื่อเสียงของคุณจะกลับมาดีอีกครั้งนะคะเหมือนเจ้ากรรมนายเวรได้ปลดปล่อยชีวิตคุณแล้วนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่นะคะ The Devil ออกมาบอกแล้วระวังนะคะมีทั้งข้อดี The Devil มาเตือนระวังคนมาชักใยนะคะมาชักใยอยู่เบื้องหลังในชีวิตคุณคุณเห็นไหมคะอย่าพลาดอย่าประมาทกับชีวิตอย่าล้อเล่นกับชีวิตนั่นเองนะคะเพราะเมื่อ คนเห็นเราอ่ะ มีความสุขมากเกินไปคนอื่นเขาก็อิจฉาอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนเราอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะใจดีแบบเรานั่นเองนะคะอย่าเอาความคิดของเรา ไปคิดแทนคนอื่นนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่ The Devil มาบอกว่าระวังคนจะมาชักใยเบื้องหลังนะคะความสุขงานชื่อเสียงมันมาพร้อมกันมันก็ดับได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะต่อค่ะแล้วนี่คืออะไรต่อคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะเมื่อเจอปัญหาคุณต้องหาทางออกและมีสติตั้งให้มั่นโอกาสมา นะคะ แค่ปี 68 นี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ บางลัคนาราศี เพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์ เรื่องความมัวเมานะคะ เรื่องกิเลสให้ระงับไปก่อน นั่นเองค่ะ เอาเงินเอางานก่อนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 The Wheel of Fortune เราบอกแล้วไงคะว่าดวงชะตาของทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากที่เคยนะคะ จากที่เคยพ่ายแพ้ จากที่เคยอ่อม ที่เคยยม โชควาสนาคุณบังเกิดแล้ว ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ เมื่อคุณได้ดี <laughs> อย่าลืมคิดถึงแม่หมอนะคะ นั่นนะคะ ต่อค่ะ พูดเล่นค่ะนะคะ นี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆ ได้จับงานชิ้นใหม่ ได้โปรเจกต์ใหม่ วาสนาของคุณนะคะ นับจากนี้สิ่งดีๆ จะบังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ฐานันดรของคุณจะดีขึ้น นั่นเองค่ะ ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ไม่ได้ดีขึ้นธรรมดานะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Queen of Cup นะคะ คุณจะ balance ชีวิตตัวเองได้ บุญกุศลของคุณสิ่งที่คุณนั่งสมาธิภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ยิ่งที่คุณเป็นมารดา คุณเป็นห่วงลูกคุณใช่ไหมคะ นะคะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงลูกคุณเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณมีความสุข แค่คุณนั่งสมาธิ แล้วก็ balance ชีวิตตัวเอง อยู่กับธรรมะให้เยอะ แล้วคุณจะปลงได้ บางคนยังปลงไม่ได้ ละโลภโกรธหลงยังไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณละโลภโกรธหลงได้นะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนั่นเอง แต่ชีวิตคุณดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นั่นเองนับจากนี้ถ้าคุณไม่ท้อเสียก่อน ชีวิตของคุณจะดีวันดีคืนนั่นเองนะคะ ลูกท้อทานได้ แต่ความท้อทานไม่ได้นั่นเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ท้อให้ healing ตัวเองออกไปหาสิ่งใหม่ๆ ออกไปหาสิ่งอะไรทำที่มันทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่ดาวพฤหัส แสงแห่งดาวพฤหัสส่องมาถึงคุณแล้ว นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นี่คือความสำเร็จ นะคะ แสงสว่างแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ความสำเร็จดาวดวงใหม่ คุณได้ก้าวไปสู่บันไดแห่งความสำเร็จ ธุรกิจการงานของคุณ ธุรกิจที่สอง ธุรกิจที่2ของคุณแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันขึ้นนะคะ มันขึ้น6ไม้เท้า น่าจะเป็นธุรกิจที่2หรือคุณกำลังจะเปิดกิจการใหม่ ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตการงานบารมีของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นั่นเอง ไม่ใช่กำลังเกิด มันเกิดขึ้นนานแล้ว แต่มันจะทยอยทยอยทยอยเกิดขึ้น นั่นเองค่ะ นี่คือนะคะ Ace of Swords มีแต่สิ่งใหม่ๆ นี่คือธุรกิจใหม่ของคุณ สินค้าใหม่ของคุณ แล้วก็สินค้าใหม่ที่คุณวางไว้ เป็นสินค้าธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะคะ นี่คือหรือว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกประเทศก็ตาม สิ่งที่คุณวางไว้ ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่ดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะคะ และอีกไม่นานวันที่ 19 ดาวเสาร์เป็นดาวนพเคราะห์ก็จะย้ายเหมือนกันนั่นเองนะคะ เมื่อดาวตีเทพย้ายพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะมาอ่านลัคนาราศีให้ดาวตีเทพนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ โลกใบใหม่ของคุณได้เกิดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คืออะไรคะ ถ้าคุณมีเบบีนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีเบบี คุณจะมีเบบีแน่นอนค่ะ นี่คือพระแม่ธรณี พระแม่ไกอา และพระแม่ลักษมี ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณ นับจากนี้ความสำเร็จในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอมานาน ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ได้เป็นเศรษฐี ไพ่ The Empress คือไพ่ที่รวยที่สุด ดีที่สุดของที่สุดของที่สุดนะคะ เพราะเป็นผู้ให้เสมอ คุณเป็นคนที่เมื่อมีแล้ว เมื่อมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็อุดหนุนเจือจุน แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานด้วยนั่นเอง เนื้อนาบุญของคุณเลยส่งให้คุณเป็นผู้มีอำนาจวาสนา นี่คือไพ่ The Empress คือผู้มีอำนาจและมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ถ้าเป็นคนนะคะ มีครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีเบบีนะคะ ภรรยาคุณจะมีเบบี แต่ถ้า คุณยังไม่แต่งงาน คุณจะถึงวาระแห่งการแต่งงาน คุณจะเจอคู่ที่ใช่ในปีนี้ ในปี 68 นี้ แต่ถ้านะคะ คนที่มีอายุมากแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมาเป็นครอบครัว จะมีความสุขแบบเหลือล้น นั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณก็สำเร็จตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ธุรกิจการงานของคุณส่งถึงคุณแล้วนะคะ นำส่งถึงคุณแล้วต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือเด็กถือถ้วยนะคะคุณทุกคนที่เข้ามาในที่นี้คุณมีนะคะพลังงานบางสิ่งบางอย่างดึงดูดให้คุณได้ดูคลิปนี้นี่คืออะไรคะความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากด้วยบุญกุศลเก่าของคุณที่คุณเคยทำไว้ถ้าคุณจะทำนะคะ ดาวพฤหัสบอกว่านะคะถ้าคุณอยากทำบุญให้สัตว์ให้คุณไปให้อาหารสัตว์ ให้อาหารสัตว์สุนัขที่บาดเจ็บหรืออะไรก็ได้คุณเห็นไหมคะบุญกุศลหนุนนำถ้าค่ะนี่แหละค่ะคือความสำเร็จของคุณที่คุณจะได้รับเมื่อแสงดาวพฤหัสแสงแห่งดาวพฤหัสส่องมาถึงคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะความสุขเงินทองหลั่งไหลเข้ามาครอบครัวของคุณจากที่ขาดแคลนนะคะจะปรับเปลี่ยนเป็นอะไรคะกุญแจอยู่ตรงนี้จะกลับเปลี่ยนเป็นนะคะครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยอีกครั้งรวยจนคนคิดว่าคุณไปทำธุรกิจอะไรมาเนี่ยแหละค่ะเนี่ยค่ะคุณนับจากนี้ดาวพฤหัสส่งให้คุณได้รับโอกาสดีๆนั่นเองค่ะใบสุดท้ายค่ะ ลุ้นนะคะทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหน้าที่การงานของคุณมาถึงคุณแล้วค่ะมันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้รับโอกาสนี้คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะเสือยังไงก็เป็นเสือสิงยังไงก็เป็นสิงโอกาสใหม่ๆนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่คุณเห็นไหมคะนี่คือโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณนะคะ ครอบครัวของคุณก็จะได้รับบุญกุศลนี้ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองความสุขแบบเต็มเปี่ยมนั่นเองนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะนะคะนี่ค่ะนี่คือราชาถือไม้เท้าและราชินีไม้เท้านะคะการงานบารมีของคุณมาถึงแล้วค่ะการงานบารมีของคุณโดดเด่นมากครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขความคนที่เป็นคนโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วนั่นเองวันนี้เช้านี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายวัน